จังหวัดลำปางไปต่อกันที่จังหวัดน่านค่ะ โดยทางจังหวัดน่านนะคะ ได้จัดพิธีลาสิกขาพระนวกะ และพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดดอนมูล ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน นายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระสุนทรมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่านนะคะ เจ้าอาวาสวัดมิ่งเมือง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พิธีลาสิกขาพระนวกะ และพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระครูสิรินันทวิทย์ เจ้าคณะอำเภอเมืองน่าน เจ้าอาวาสวัดดอนมูล พระภิกษุสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะ
โดยพระสุนทรมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่าน ประธานสงฆ์เป็นผู้ประกอบเกียรติเป็นผู้มอบเกียรติบัตรค่ะให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทจำนวน 82 รูป จากนั้นพระสุนทรมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่าน ได้ให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ และนำพระภิกษุเข้าร่วมโครงการ เข้าพิธีลาสิกขาบทณพระอุโบสถวัดดอนมูล ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โดยมีผู้บรรพชาบางรูปศรัทธาแห่งธรรมขอครองสมณเพศปฏิบัติธรรมต่อไป